สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ วิชาภาษาไทยภาคบ่าย บ่ายนี้เราจะเรียนกันเรื่อง เครื่องหมายวรรคตอน ซึ่งเครื่องหมายวรรคตอนครูก็เคยสอนไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ วันนี้ก็นำกลับมาทบทวน ให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่ง เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ คือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่เขียนขึ้นเพื่อใช้ประกอบการเขียนอักษร มักจะไม่เกี่ยวข้องกับระบบเสียง เครื่องหมายวรรคตอนจะใช้กำกับคำ กลุ่มคำ ประโยค หรือข้อความ ให้เด่นชัด ทั้งนี้เพื่อให้อ่านถูกต้องและช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจความหมายได้ชัดเจนขึ้น เรามาทำความรู้จักเครื่องหมายวรรคตอนและหลักเกณฑ์การใช้กันเลยค่ะ เครื่องหมายแรกนะคะ คือเครื่องหมาย อะไรเอ่ย เครื่องหมายนักขลิขิต หรือที่เรารู้จักกันว่าวงเล็บนั่นเองนะคะ ใช้กันข้อความหรือขยายเพื่ออธิบายเป็นพิเศษ เพื่อช่วยให้เข้าใจข้อความนั้นแจ่มแจ้งหรือแจ่มชัดมากยิ่งขึ้น เช่นตัวอย่างนะคะ โทสะ ก็หมายถึงความโกรธ ต่อไปนะคะเป็นเครื่องหมาย อะไรเอ่ย เครื่องหมายไม้ยะมกนะคะ ไม้ยมก ใช้หลังคำ วลี ประโยค หรือข้อความที่ต้องการให้อ่านซ้ำๆ เช่น ง่ายๆ อ่านว่า ง่ายๆ ครูจะยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่านานา นักเรียนจะใช้ไม้ยมกได้ไหมคะ นานา ไม่ได้นะคะ นานา ต้องเขียนนา นา ห่างกันนะคะ นานาจะใช้ไม้ยมกไม่ได้ เครื่องหมาย ไปกันเลยค่ะ เครื่องหมาย ไปยาน้อย ไปยาน้อยนะคะ ใช้ละคำที่รู้จักกันดี โดยละส่วนท้ายไว้ เหลือแต่ส่วนหน้าของคำพอที่ จะเข้าใจนะคะ ก็คืออย่างเช่น สุราษฎร์ คำเต็มของสุราษฎร์ก็คือสุราษฎร์ธานี เหมือนที่นักเรียนรู้จักว่ากรุงเทพ แล้วใช้ไปยาน้อยนะคะ คำเต็มของเขาก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเอง เครื่องหมายต่อไปค่ะ เครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะไปยานใหญ่ ใช้สำหรับละข้อความข้างท้ายที่อยู่ในประเภทเดียวกัน ซึ่งยังมีอีกมาก แต่ไม่ได้นำมาแสดงให้อ่านว่าละหรือและอื่นๆ เครื่องหมายไปยานใหญ่ให้อ่านว่าละหรือและอื่นๆนะคะ อย่าอ่านว่าไปยานใหญ่นะคะ หมายถึงว่าเวลาที่อยู่ใน ประโยค ให้อ่านว่าและอื่นๆนะคะ แต่เวลาเรียกเครื่องหมายให้เรียกว่าเครื่องหมายไปยานใหญ่ ตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ เด็กๆช่วยกันหิ้วแตงโม องุ่นลำไยและอื่นๆนะคะ เครื่องหมายต่อไปเลยค่ะ เครื่องหมายอัญประกาศ หรือเรียกว่าเครื่องหมายคำพูด ใช้เพื่อแสดงว่าคำพูดหรือข้อความนั้น เป็นคำพูดหรือความนึกคิด ตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ แม่บอกว่าแม่รักลูกทุกคนนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เครื่องหมาย อะไรเอ่ย เครื่องหมายสัญญาประกาศ ใช้ขีดไว้ใต้คำหรือข้อความที่สำคัญเพื่ออะไรคะ เพื่อเน้นให้ผู้อ่านสังเกตเป็นพิเศษ ตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ ฉันไม่ชอบทุเรียน ก็จะเน้นไว้ที่คำว่าจะเน้นไว้ที่คำว่าฉันไม่ชอบ ต่อ ไปค่ะ เครื่องหมายอัศเจรี หรือที่เราเรียกจนติดปากว่าเครื่องหมายตกใจ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เรียกว่าเครื่องหมายตกใจนะคะ เขาเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรี ใช้แสดงหรือเขียนหลังคำวลีหรือประโยคที่เป็นคำอุทาน หรือเขียนหลังคำเพื่อเลียนเสียงธรรมชาติ เพื่อให้ผู้อ่านทำเสียงได้เหมาะสมกับเหตุการณ์ในเรื่องนั้นๆ เช่น โอ้โห สวยจัง เขาปิดประตูดังโคม นี่นะคะ เครื่องหมายอัศเจรี จะเห็นบ่อยเมื่ออยู่หลังคำอุทาน เครื่องหมายต่อไปนะคะ คือเครื่องหมายมหัพภาค ใช้เพื่อแสดงว่าจบประโยคหรือจบความ ใช้เขียนไว้ข้างหลังตัวอักษรหรือตัวเลขที่บอกลำดับข้อ หรือใช้เป็นจุดทศนิยม ใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าเป็นอักษรย่อ ตัวอย่างนะคะ มีจุดคอจุด อ่านว่ามีนาคม ก็คือย่อมาจากคำว่ามีนาคม 2.345 อ่านว่า 2.345 เครื่องหมายต่อไปนะคะ คือเครื่องหมายจุลภาค เครื่องหมายจุลภาคใช้คั่นจำนวนเลขนับจากหลักหน่วยไปทีละ3หลัก และใช้คั่นคำในรายการที่เขียนต่อๆกัน ตั้งแต่3รายการขึ้นไป โดยเขียนคั่นแต่ละรายการ ตัวอย่างเช่นนะคะ 2009 อ่านว่า 2009 จุลภาคนักเรียนก็จะพบในวิชาคณิตศาสตร์ เยอะกว่าวิชาอื่นๆนะคะ ต่อไปนะคะ น้องชอบไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ใส่จุลภาคจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ใส่จุลภาคจังหวัดขอนแก่น และลำปาง ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องหมายบุพสัญญา เครื่องหมายบุพสัญญาใช้แทนคำหรือข้อความที่อยู่บรรทัดบน เพื่อไม่ต้องเขียนซ้ำอีก แต่เวลาอ่านต้องอ่านซ้ำคำหรือข้อความข้างบนนั้นด้วย อย่างเช่น ปัตภี อ่านว่าปัตภี แล้วใช้คำว่าอารมณ์ แล้วใช้เครื่องหมายบุพสัญญาละคำว่า อ่านว่า เอาไว้นะคะ อารมณ์ อ่านว่า อารมณ์ มารู้จักเครื่องหมายสุดท้ายกันเลยนะคะของวันนี้เครื่องหมายเสมอภาคหรือที่นักเรียนรู้จักกันดีในเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง จะพบบ่อยในวิชาคณิตศาสตร์ ใช้ขีดขั้นกลางเพื่อแสดงความ ว่าข้างหน้ากับข้างหลังมีส่วนเท่ากัน ตัวอย่างเช่น 15 บวก 8 เท่ากับ 23ค่ะอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ เรื่องเครื่องหมายวรรคตอนในหนังสือภาษาไทยหน้า 33 ซึ่ง การบ้านหรืองานของเครื่องหมายวรรคตอนก็จะอยู่ในหน้า 17 นะคะ ในทักษะภาษา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ